นี่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนนานาชาติ ป้าอยู่เซ็นทรัม มีร้านเสริมสวยอยู่เซ็นทรัม ภูมิใจค่ะที่มีร้านเล็กๆ เคยฝันไว้ว่าถ้ามาอยู่สวีเดนนะ อยากมีร้านเล็กๆเหมือนที่อยู่เมืองไทย ก็เล็กจริงๆค่ะ บุกเบิก บุกเบิกเปิดร้านใหม่แฟนทำให้ ดีใจ แต่เงินไม่เยอะเหมือนคนทำงานหรอกค่ะ คนทำงานเงินเดือนตายตัว ได้เงินเดือนเต็มๆ ร้านเสริมสวย เสียภาษีเยอะค่ะ เสียภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่เราได้ที่สวีเดน แล้วก็จะมาเสียค่ามุม ค่ามุมหมายถึงว่าเราซื้อของมา เราซื้อของมาแล้วเราก็มาจ่ายอีกทีหนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราได้เงินร้อยหนึ่งนะคะ ที่สวีเดนนะคะ เราได้เข้ากระเป๋า เจ็ดสิบ เราได้เงินเดือนนะแค่ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เราได้เงินเดือนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มอบให้หลวงค่ะ รัฐบาลเอาไปหมด แต่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ดูแลเรา เราได้เงิน เงินพังชูนเขาจะเลี้ยงดูเราจนเราตายนะคะ ดูแลเราทุกอย่าง สมัยก่อนที่ย้ายมา เอ่อ ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ชั้นนะ ชั้นสามน่ะ ข้างบนน่ะ อยู่กับลูกสองคน <laughs> อยู่ที่นี่เขามีตึกห่างๆกันค่ะ คอนโด คอนโดห่างกันเกิดไฟมงไฟไหม้อีกอันหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องไหม้ตามไปไง มันอยู่ช่วงห่างกันมาก ดูสิความสวยงามของต้นไม้ ต้นหิมะ ต้นหิมะจับ วันนี้ลบสิบ โว้ย เย็นเลย ลืมถุงมือมา <laughs>